สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีกันย์และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ ราศีกันย์นะครับ เรามาดูไพ่กันนะ เรื่องราวและเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ มีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเรามาอ่านกันนะ อ่านไพ่กันมาฝึกอ่านกันมาฝึกดูไพ่กันนะครับ ใช้ไพ่ทั้งหมด 12 ใบนะครับ มี2ดาบ The Fool 10 ดาบ Temperance Magician Hierophant 6 ดาบ 7 เหรียญ Emperor 9 ถ้วย 8 ถ้วย ราชินีเหรียญ แล้วก็ Hangman โอเค เรามาอ่านไพ่กันนะ 12 ใบนี้บอกอะไรบ้างกับชาวราศีกันย์นะครับ เริ่มแรกเลย 2 ดาบ The Fool เรื่องแรก 2 ดาบ The Fool มีเรื่องของการบล็อก การปิดกั้น ในเรื่องของการสื่อสารที่ไม่ชัดเจน แล้วก็มีเรื่องของ The Fool เข้ามาด้วย ชุดนี้คืออะไร ปิดกั้นแล้วมีความสุข ใช่ไหม ถ้าคุณมีการปฏิเสธบ้าง มันจะทำให้ชีวิตคุณมีความสุขมากยิ่งขึ้น ได้ไหม อ่านไพ่อย่างนี้ได้ไหม ราศีกันย์ ถ้าคุณรู้จักปฏิเสธ ชีวิตคุณจะมีความสุขมากยิ่งขึ้น ผมไม่รู้ว่าคุณปฏิเสธอะไรนะ แต่ไพ่ชุดนี้บอกมา 2 ดาบเป็นการปิดกั้น เป็นการบล็อก เป็นการปฏิเสธ แต่ถ้าปิดกั้นแล้วมันทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นไง สบายใจขึ้นได้ทำอะไรที่มันเป็นตัวของตัวเอง เพราะฉะนั้น ผมมองว่าคุณต้องปฏิเสธ ปฏิเสธคนให้เป็นนะ ปฏิเสธอะไรก็แล้วแต่ลองพิจารณาดู มีเรื่องบางเรื่องอาจจะเข้ามา แล้วคุณรู้สึกว่าทำแล้วมันอึดอัดใจทำแล้วมันไม่ใช่ตัวตนของคุณทำแล้วมัน ผิดกฎหมายทำแล้วมันรู้สึกไม่ดี คุณก็ปฏิเสธไปซะเพื่อความสุขสันต์ความสบายใจของคุณเอง นี่คือเรื่องที่หนึ่ง นะ ปฏิเสธเราดีเรื่องที่สอง10 ดาบ Temperance อุปสรรคปัญหามันมาถึงขีดสุดแล้วมันกำลังจบลงอุปสรรคปัญหา ที่คุณมองว่าโชคชะตาไม่ดีเลย มีแต่อุปสรรคมีแต่ความทุกข์ความยากตอนนี้มันกำลังหมดสิ้นลง10 ดาบ ตามด้วย Temperance มันมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเข้ามาด้วยคุณอาจจะต้องออกจากสถานที่บางสิ่งบางอย่างเพื่อ ไม่ให้จมอยู่ในความทุกข์ ได้ไหม จมอยู่ในความทุกข์แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอุปสรรคกำลังจะหมดแล้วมีการเปลี่ยนแปลง มีการ สิ้นสุดของปัญหา พอปัญหาทุกอย่างมันสิ้นสุดแล้ว จบลงแล้วมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น จบโปรเจกต์นี้โอ้โหเหนื่อยยากแสนเข็ญ ได้ไหม บางครั้งบางคนบางท่านราศีกันย์ ทำวิทยานิพนธ์เสร็จเตรียมรับการเปลี่ยนแปลง จบปัญหา จบความทุกข์ละทิ้งปัญหาละทิ้งความทุกข์ชีวิตก็เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น10 ดาบคืออะไรอีกคือการปล่อยวางได้ไหม ปัญหาอุปสรรคนานามา ถ้าเราไม่จมทุกข์ ไม่อยู่กับปัญหาพอละสิ้นหมดสิ้นกับปัญหาเราไม่เอาแล้วเราไม่ทรมานทรกรรม มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น นะครับโอเคนะจบปัญหาพยายามจบปัญหาให้เร็วอะแล้วมันก็ชีวิตก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปอีกแบบหนึ่งนะเปลี่ยนแปลงไปอีกรูปแบบหนึ่งแต่การเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันดีอยู่แล้วมันดีแน่นอนพยายามรีบจบงาน รีบจบรีบจบปัญหา ชีวิตจะได้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ราศีกันย์ ต่อไป Magician Hierophant ผมมองว่าคุณจะมีโอกาสได้เรียนรู้นะเกี่ยวกับศาสนาหรือมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการเรียน อาจจะเรียนจบการศึกษาก็ได้ Magician Hierophant มีการวางแผนเกี่ยวกับรู้ได้รับข่าวดี ข่าวดีเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ ข่าวดีเกี่ยวกับการเรียน การสอน ข่าวดี ที่เกี่ยวข้องในวงการศาสนา หรือคุณอาจจะได้เรียนรู้สอบติด เรียนรู้สอบติด ในวงการศาสนาก็เป็นไปได้นะครับ เมจิเชียนเนี่ยหมายถึงความรู้ความเข้าใจ ได้รับข่าวดี เกี่ยวข้องกับการเกี่ยว เขาเรียกว่าอะไรนะเกี่ยวข้องในทางธรรม นะเกี่ยวข้องในทางธรรม เป็นเรื่องของบุญวาสนาด้วยมีข่าวดีมีบุญวาสนาหนุนนำอย่างนี้เราพยากรณ์ได้ มีโชคดีมีบุญหนุนนำเอาอย่างนี้เราก็มองได้เหมือนกันนะราศีกันย์ถือว่าโชคดีเลยแหละไพ่สองใบนี้ขึ้นมาเนี่ยถือว่าโชคดีมากๆสำหรับคนที่ต้องเดินทาง ไปต่างประเทศเดินทางไกล อดทนรอคอยอีกนิดหนึ่งมีโอกาสเดินทางนะ มีโอกาสเดินทางแต่การเดินทาง ในที่นี้ มันแฝงไปด้วยภาระและหน้าที่ บางครั้งคุณก็ไม่อยากจะทำแต่คุณก็ต้องจำใจทำเพราะว่าผลตอบแทนนั้นมันน้อยมาก อาจจะได้รับภาระหน้าที่ให้ไปติดต่อประสานงานเดินทางไปต่างประเทศแต่ เหมือนคุณก็ไม่ค่อยอยากไปเท่าไหร่ นะ โอเค ไม่รู้แหละไปหรือไม่ไปแต่มันมีเรื่องของหน้าที่ความรับผิดชอบเข้ามา แล้วคุณเองก็ทำด้วยความเบื่อหน่ายความด้วยความเซ็งๆแต่มันก็ต้องอดทนทำอ่ะ อดทนทำไป ทำอย่างดีทำอย่างปราณีตนะแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเองตอนเนี้ย6ดาบ มาถึงครึ่งทางแล้วหรือครึ่งทางก็จะจบแล้ว อดทนอีกนิดนึง ทำอะไรสิ่งใดไว้อะไรที่ทำยังค้างคาอยู่ในใจ อยากจะเลิกกลางคันอย่าเพิ่งเลิก อดทนอีกนิดนึงความสำเร็จกำลังจะถึงแล้ว นะครับอดทนรอคอยนะ ต่อไป Emperor 8ถ้วย ผู้หลักผู้ใหญ่ทำไมอ่ะผู้หลักผู้ใหญ่ เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติ เกี่ยวกับความต้องการของตัวเอง Emperor บทบาทหน้าที่ตัดสินใจคุณมีโอกาสที่จะตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่าง ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ให้การสนับสนุนคุณก็เป็นไปได้ ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ให้การสนับสนุนคุณอันนี้ได้หนึ่งโจทย์ได้หนึ่งข้อ อันที่สอง คุณมีโอกาส ที่จะได้นั่งตำแหน่งนี้บัลลังก์นี้หน้าที่การงานของคุณ มาถึงจุด สูงสุด แต่คุณต้องลงมือทำอย่างจริงจังนะอย่ามัวเที่ยวอย่ามัวเล่นนะ โอกาสนี้เป็นของคุณ ได้เหมือนกันบัลลังก์นี้เก้าอี้ตัวนี้ผู้คุมผู้บริหาร แต่คุณต้องตั้งใจทำมันแปลได้สองเคส ผู้ใหญ่ไม่ให้การสนับสนุนได้หนึ่ง ตัวคุณเอง จะได้นั่งตำแหน่งนี้แหละแต่มันต้องมีการแลกมาด้วยบางสิ่งบางอย่าง คุณอาจจะต้องละทิ้งบางสิ่งบางอย่างไปเพื่อมาทำหน้าที่บัลลังก์นี้ตำแหน่งนี้ควบคุมณจุดนี้มันต้องมีการละทิ้งบางอย่าง อาจจะต้องละทิ้งในเรื่องของเวลาละทิ้งในเรื่องของครอบครัวละทิ้งในเรื่องของความรัก ต้องละทิ้งให้หมดเพื่อจะมานั่งเก้าอี้ตัวนี้ นะครับต่อไป สุดท้าย ราชินีเหรียญ กว่าคุณจะได้เงินมาใช้กว่าคุณจะมีเงิน คุณกำลังกังวลเรื่องเงิน ต้องอดออมต้องประหยัดต้องมัธยัสถ์ บางคนต้องขายของเก่า มันมีเรื่องของการอดทนรอคอยเสียสละ ในเรื่องของการเงินราศีกันย์ ถ้าคุณกังวลเรื่องการเงิน ของเก่าของที่มีอยู่เดิมสามารถเอาไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้ คุณอาจจะต้องมีการเสียสละบางสิ่งบางอย่างเสียสละทรัพย์สมบัติบางสิ่งบางอย่างเพื่อแปรสภาพมาเป็นเงินในช่วงนี้นะ บางครั้งบางคราวมีความจำเป็นต้องใช้เงิน ราชินีเหรียญ จริงๆแล้วราชินีเหรียญก็มีสตุ้งสตังค์แล้วแหละแต่ราชินีเหรียญก็อยู่ในสภาวะช็อตได้เหมือนกัน <laughs> ช็อตได้เหมือนกันเพราะว่าอะไรเพราะใช้เงินตามใจนะ เพราะฉะนั้นเงินของคุณไม่ได้หมดไปไหนหรอกเงินของคุณยังพอมีอยู่แต่บางทีบางครั้งมันมีรายจ่ายเข้ามาเยอะ พอรายจ่ายเยอะของเก่าของที่ไม่ใช้ของที่มัน ซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้เอาไปเปลี่ยนเป็นเงินได้เอาไปขายได้ของแบรนด์เนมเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า สามารถเอาไปแปลเปลี่ยนเป็นเงินได้บางครั้งบางคราวราศีกันย์คุณอาจจะมีโชคทางการเงินจากการเก็บของที่คุณมีอยู่แล้วเอาไปเปลี่ยนเป็นเงินไง บางคนบางท่านมีกระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้าเยอะมากเต็มตู้ไปหมดเลยถึงเวลาที่ต้องโละ พอโละแล้วมันก็กลับกลายมาเป็นเงิน คุณก็ดีใจหน้าบานมีเงินอยู่ในมือ ราศีกันย์ มีโชคทางการเงินจากการขายของเก่า อย่างนี้เป็นต้นผมสามารถพยากรณ์อย่างนี้ได้เลยนะ เพราะฉะนั้น ราศีกันย์ เราสามารถพยากรณ์ได้ว่า 1มีโชคทางการเงินจากการขายของเก่า 2มีโชค บุญหนุนนำในเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศในเรื่องของการทำโปรเจกต์ใหญ่ๆในเรื่องของการจบปัญหาในเรื่องของภาระหน้าที่ทุกอย่างกำลังสิ้นสุดลงและชีวิตกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ขอเพียงตอนนี้ขอให้คุณมีการอดทนรอคอยอีกสักนิดหนึ่ง ให้ผ่านช่วงจังหวะตอนนี้มันผ่านไปอีกนิดหนึ่งอีกไม่เท่าไหร่ อีกไม่นานอีกเดือนหนึ่งสองเดือนประมาณนี้แหละเดี๋ยวก็จะกลายเป็น ราศีกันย์นะ หลัง17เอาสิ้นเดือนละกันหลังจากสิ้นเดือนนี้ไปแล้วอะชีวิตของคุณจะดีขึ้น จะดีแบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย เมจิเชียนมาพร้อมกับไฮโรแฟนต์ โชคชะตาหนุนนำสิ่งต่างๆความโชคดีจะเกิดขึ้นกับคุณอุปสรรคปัญหามันจะจบลงชีวิตจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น โอกาสตำแหน่งหน้าที่การงาน นะตำแหน่งโอกาสหน้าที่การงานคุณ จะได้พบกับความโชคดี สำหรับคนที่มีการติดต่อดีลงานกับชาวต่างชาติ ผลกำไรผลประกอบการ เป็นไปในทางที่ดีอาจจะไม่ตรงเป้านักแต่ก็เฉียดเฉียดเป้า ไม่ตรงเป้านะแต่เฉียดเฉียดเป้าอีกนิดเดียวแต่อีกนิดเดียวแต่ก็ถือว่ากำไรอยู่ดี นะเพราะว่าคุณอาจจะตั้งเป้าไว้สูงไง แต่ยังไงมันก็มีกำไรแน่นอนกำไรแน่นอนกับสำหรับคนที่ นำเข้าส่งออกหรือคนที่ติวงานกับต่างประเทศผลประกอบการงานส่งออกอย่างเงี้ยถือว่าได้ผลกำไรดีเยี่ยม โอเคนะ ให้ระวังเรื่องของการถูกปฏิเสธบ้างให้ระวังเรื่องของการถูกปฏิเสธหรือตัวคุณเองนี่แหละต้องหัดปฏิเสธคนอื่นให้เป็นบ้างอย่ารับมาทำเองทั้งหมดมันอาจจะ มีภาระหนักมากเกินไป นะมีภาระหนักมากเกินไปแต่ถือว่าคุณก็ยังมีโชคดีอยู่ สิ้นเดือนนี้หลังจากเดือนนี้ไปแล้ว โชคดีเป็นของคุณนะครับชาวราศีกันย์ จบแล้วนะครับ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้ หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ